ช่วงนี้นะคะการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็มีอย่างต่อเนื่องหลายคนก็พยายามหาทางแก้ไขปัญหาป้องกันโควิดก็ยังคงเดินหน้ากันต่อไปเหมือนกันทีนี้ทางด้านของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมเช่นกันนะคะล่าสุดเนี่ยมีการส่งมอบเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะให้กับสถานพยาบาลทั้งภาครัฐบาลด้วยภาคเอกชนด้วยค่ะจำนวนทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามแห่งด้วยกันเพื่อที่จะรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมนำโดยดรณัฐพลรังสิตพลอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเดินหน้าเสริมทัพสู้ภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องล่าสุดได้ส่งมอบต้นแบบเครื่องมือแพทย์จากการขยายผลสองผลงานด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติได้แก่หูฟังทางการแพทย์ในรูปแบบไร้สายและเครื่องติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบพกพาซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในหน่วยบริการปฐมภูมิให้แก่สถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน ยี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านการแพทย์และสุขภาพสู่การใช้งานจริงนอกจากนี้ยังสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย
ก็ตั้งแต่ต้นปี หกสาม เราก็มีการเริ่มเข้าไปทำในอุปกรณ์ป้องกันเชื้อเชื้อแพร่ระบาดนะครับตั้งแต่ตอนช่วงที่หน้ากากขาดแคลนอะไรต่างๆไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงระยะหลังนี่ก็จะเป็นการทำเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือให้กับทางโรงพยาบาลกับ ยี่สิบสาม โรงพยาบาลวันแรกก็คือเป็นเรื่องของ stethoscope คือตัวที่เป็นปกติมาวัดหัวใจ วัดวัดเสียงนะครับวัดเสียงในปอดเสียงหัวใจต่างๆนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคุณหมอจะต้องมานั่งติดตัวกับคนไข้เราก็จะมี guideline ให้คนไข้ถือได้เองตัวที่สองก็เป็นเรื่องของ อี เค จี ซึ่งเป็น อี เค จี ในเชิงภาคสนามพกพาได้ง่ายและสามารถเข้าไปอยู่ในรถพยาบาลสามารถดึงออกไปได้มีมีแบตเตอรี่มีอะไรต่างๆที่ทำให้ลงไปในภาคสนามเวลาที่คนไข้มายังไม่ถึงโรงพยาบาลเนี่ยสามารถวัดตัวตัวคลื่นหัวใจได้ได้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเลยก็ให้กำลังใจในทุกส่วนนะครับทั้งคุณหมอพยาบาลประชาชนผู้ประกอบการแล้วก็ขอรับประกันว่าทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมเองนะครับจะเป็นแถวสองที่เข้มแข็งในการช่วยทำให้ประเทศเราเดินไปข้างหน้าครับ
นี่คือสกู๊ปดีๆครับที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมนะครับในการที่ทุกฝ่ายครับร่วมมือกันในการต่อสู้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า